แฟนบอลไทยวันนี้ไม่เหงานะครับ มีฟุตบอลถ้วยใบเล็กลีกครับหรือว่าเมืองไทยครับเตะให้ดูกัน 3 คู่นะครับ เป็น 3 คู่ที่ขยับมาแข่งก่อนนะครับ เพราะว่าคู่อื่นๆเนี่ยจะแข่งวันพุธหน้า วันพุธหน้ามันจะมีช้อปปี้คัพด้วย ก็เลยทำให้ทีมที่ไปเตะช้อปปี้คัพต้องมาเตะกันในวันนี้นะครับ 3 คู่ไล่เรียงกันไปนะครับตั้งแต่ 18 นาฬิกาคู่แรกนี่ก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจสุดๆเลยนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอกับพีทีประจวบนะครับ ทั้ง 2 ทีมนี่จัดเต็มแน่นอน บุรีรัมย์เขาไม่เคยแผ่วอยู่แล้วนะครับเขาเน้นทุกถ้วยนะครับ ขณะที่พีทีประจวบก็ปลดล็อกชนะในลีกได้มาต่อเนื่องกันก็ผลงานเริ่มมีความมั่นใจนะครับวันนี้กิเกเม่วิสลี่นำทัพแน่นอนนะครับแล้วก็นักเตะอย่างธีราทรบุญมาทันที่เกมในลีกล่าสุดโดนแบนเนี่ยก็น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับและตัวตำแหน่งอื่นๆก็เรียกว่าหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปแต่ว่าตัวบอลถ้วยอย่างโตกัวอะไรพวกนี้ก็จะมีสิทธิ์ลงเล่นนะครับขณะที่พีทีประจวบเนี่ยตัวอย่างอิกลาสันหลนพลเอกมณีกรเนี่ยกลับมาละนักเตะตัวต่างชาติพวกตาอูเอกาเบนเดสก็ยังอยู่กันครบนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยผมว่าสู้กันสนุกนะครับเลกแรกเจอกันเนี่ยที่บ้านประจวบเสมอกัน 1-1 นะครับวันนี้เล่นที่บ้านบุรีรัมย์บุรีรัมย์เหนือกว่าแน่นอนแต่ผมคิดว่าไม่ห่างนะครับแม้ว่าบุรีรัมย์จะเคยถล่มประจวบแต่ว่าบอลเกมเนี่ยมันก็นัดเดียววัดผลเนี่ยคิดว่าประจวบมาน่าจะมาสู้อย่างสนุกแพ้ไม่ขาดนะฮะฟันธงว่าแพ้ไม่ขาดกันละกันบุรีรัมย์ชนะประจวบได้แต่ว่าฉิวเฉียดนะครับต่อกัน 18:30 น.ครับขอนแก่นยูไนเต็ดพบกับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับนี่คือเกมของการเจอกันของทีมใน 2 ลีกนะครับขอนแก่นยูไนเต็ดอยู่ไทยลีก 2 เพราะฉะนั้นโควต้านักเตะต่างชาติจะยึดจากไทยลีก 2 นะครับวันนี้โควต้านักเตะต่างชาติก็คือ3+1+1 นะครับซึ่งขอนแก่นเองก็ไม่มีต่างชาติอาเซียนอยู่แล้วก็จะเป็นตัวไทยอย่างไม่ใช่ตัวต่างชาติอย่างฟิลิเป้อโมริมนะครับนำทัพนะครับและนักเตะไทยก็ดาวซันโวของลีก 2 อย่างอาทิตย์บุตรจินดานะครับจะนำทัพมาลุยเจอกับแบงค็อกยูไนเต็ดที่จะต้องตัดตัวต่างชาติให้เหลือแค่3+1+1 เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยตัวอาเซียนอย่างปัตมาอาหารน่าจะได้ลงเล่นนะครับส่วนต่างชาติที่เหลือผมว่าเอเวอร์ตันมีแน่แล้วก็ตัวใหม่ๆที่เห็นเดินทางไปพวกเอลิวันโดพวกอาตูมูล่าก็น่าจะลงเล่นได้นะครับรวมถึงเซยะคุโนริที่ไม่มีชื่อในฟุตบอลลีกก็อาจจะลงเล่นในการรายการนี้ในโควต้าเอเชียนะครับส่วนนักเตะไทยธีรศิลป์แดงดานำทัพไปนะครับก็สถิติที่ผ่านมาเจอกันตอนที่เจอกันในลีกสูงสุดเนี่ยแบงค็อกไม่เคยแพ้ขอนแก่นเลยขอนแก่นเอาชนะไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คิดว่าแบงค็อกน่าจะบุกไปชนะขอนแก่นได้แต่คงไม่ขาดมากนะครับแต่ผมว่าเกิน1ประตูถ้าได้เร็วก็มีความเป็นไปได้นะครับก็ฟันธงว่าแบงค็อกจะมีเฮที่ขอนแก่นนะครับส่วนคู่สุดท้าย1ทุ่มตรงครับ2ทีมไทยลีกเจอกันเมืองทองยูไนเต็ดพบกับ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับจริงๆมันน่าจะเป็นบิ๊กแมตช์ได้เลยแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้เมืองทองไม่ดีมากๆนะครับผลงานในลีกตกไปอยู่ในโซนหนีตกชั้นละก็ต้องลุ้นหนีตกชั้นละวันนี้ไม่คิดว่าพวกเขาจะจัดเต็มนะครับคิดว่าพวกเขาน่าจะเตรียมผู้เล่นสำหรับในลีกมากกว่าแต่ว่าก็ไม่ชัวร์นะครับมาริโออีวานคูบิชไม่รู้จะจัดตัวยังไงนะครับแต่ว่าตัวก็มีจำกัดอยู่แล้วล่ะนะครับทิสซองโดน่าจะกลับมาเพราะว่าในลีกล่าสุดรู้สึกจะโดนแบนพวกเมลวินโรเลเซนจะได้เจอทีมเก่านะครับก็ตัวคิมดองซุกอะไรประมาณนี้ไม่ได้มีเยอะมากขณะที่ BG เองก็เพิ่งแพ้ในลีกเป็นเกมแรกนะครับเล่นในบ้านนัดล่าสุดเจอไป2ใบแดงแพ้แบงคอกวันนี้ก็เหมือนเดิมครับมาซาทาดะอิชิอิจับทางไม่ถูกว่าจะจัดตัวผู้เล่นแบบไหนนัดที่แล้วชนะทิพย์สงกสินสารัชอยู่เย็นไม่ได้ลงวันนี้จะลงเล่นหรือเปล่านะครับของหน้าอย่างโดอีน่าจะประจำการหรือว่าจะเป็นมาเทอุสวาดาซารีนะครับแต่ว่าสรุปรวมความแล้วเนี่ยว่าเมืองทองเองเนี่ยน่าจะ ไม่เน้นเกมนี้น่าจะไปเน้นในถ้วยมากกว่านะครับแต่ทั้งนั้นและทั้งนี้ BG ไม่เคยไปชนะที่สนามของเมืองทองได้เลยนะครับก็เลยมองว่ามันก็คงจะไม่ง่ายแล้วก็อย่างที่บอกการจัดตัวของอิชิอิก็ไม่รู้ยังไงก็เลยมองว่าเมืองทองวันนี้เนี่ยเอาว่า90นาทีอาจไม่จบก็แล้วกันหรือว่าถ้าแพ้ก็น่าจะฉิวเฉียดซึ่งผมว่าสถิติมันอาจจะยังคงอยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสถิติเนี่ย BG ชนะไม่เกิน1ลูกครับคิดว่าประมาณนั้นนะครับแต่ว่าโอกาสยืดเยื้อ90นาทีไม่จบเป็นไปได้ผมว่าสถิติมันก็ยังมีข่มอยู่แล้วก็ BG จัดตัวผู้เล่นก็ยังคาดเดาลำบากอยู่ก็มองว่าคู่นี้90นาทีอาจจะไม่จบก็แล้วกันนะครับฟันธง3คู่วันนี้บุรีรัมย์เฉือนๆนะครับแบงค็อกก็บุกไปชนะขอนแก่นแล้วก็คู่กับเมืองทองอาจจะยืดเยื้อต่อเวลาครับ